Now gold is not enough.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการนิดนึงนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสตรีมนะครับภาพจากโทรศัพท์นะครับเข้าคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ผ่านพวกโปรแกรม OBS ต่างๆนะครับในการสตรีมแล้วก็จะมาสอนวิธีการทำให้เสียงเนี่ยเข้าด้วยนะครับก็เครื่องเนี่ยที่เราสตรีมเนี่ยขั้นต่ำนะครับขอเป็น i3 นะครับ i3 Gen 1 ก็น่าจะสตรีมได้แล้วนะครับแรม8ขึ้นนะครับการ์ดจอน่าจะเป็น 750 ขึ้นนะครับก็จะสตรีมได้ลื่นๆนะครับนี่ของผมก็จะเป็น Ryzen 5 3500นะครับแรม16นะครับการ์ดจอ GTX 750 Ti นะครับต่อไปนะครับเราก็ต้องมีสายเสียงนะครับซึ่งสายเสียงตรงนี้นะครับเราจะแยกกันนะครับระหว่างเราคุยกับเพื่อนในดิสนะครับซึ่งดิสเนี่ยเราก็โหลดในคอมมาคุยเพื่อนในคอมนะครับส่วนถ้าเกิดใครเนี่ยจะคุยกันในเกมนะครับก็ต้องมีสายตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้เสียงที่เราคุยกับเพื่อนเนี่ยชัดนะครับแล้วก็ใช้ไมค์โทรศัพท์ก็ได้นะครับคุยได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ลองเลือกเอานะครับพอเป็นแนวทางได้นะครับไมค์ก็ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือสาย aux to aux นะครับที่เสียบในรถนะครับก็แนะนำว่าอย่าไปซื้อร้าน 20 นะครับเพราะว่าร้าน 20 สายเสียบ2ทีพังนะครับเพราะว่ามันไม่ดีนะครับตัวนี้ผมก็ใช้ของ Ugreen นะครับก็ตัวนี้100 กว่าบาทนะครับ ก็ดีนะครับใช้ดีนะครับใช้มาตลอดเลยนะครับของ Ugreen นี่ดีจริงๆนะครับก็ตัวนี้นะครับต่อเข้าโทรศัพท์นะครับแล้วก็ตูดของมันเนี่ยไปต่อเข้าหลังเครื่องนะครับหลังเครื่องก็จะเป็นพอร์ตสีฟ้านะครับพอร์ต line in นั่นเองนะครับ ก็แล้วก็ต่อเข้าโทรศัพท์ได้เลยนะครับเสียงตรงนี้ก็จะออกนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครจะคุยกับเพื่อนทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับเสียงชัดๆนะครับแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวแปลงนะครับ นี่ AUX นะครับต่อพอร์ตหัวโทรศัพท์นะครับไปออก2หัว2หัวนี้จะแยกเป็นไมค์กับหูฟังนะครับตัวหูฟังเนี่ยก็ต่อเข้ากับไอ้ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะครับตัวไมค์ก็ไปซื้อไมค์นะครับ แล้วก็มาต่อ นะครับแล้วเราก็พูดนะครับเพื่อนในเกมก็จะได้ยินประมาณนี้นะครับอย่างแรกโปรแกรมในคอมที่เราต้องมีนะครับก็คือโปรแกรม สตรีมนั่นเองครับโปรแกรม OBS Studio นะครับ ต่อไปนะครับเป็นโปรแกรมเป็น apowermirror นะครับเป็นโปรแกรมแคปจอโทรศัพท์เข้าคอมนะครับเดี๋ยวเรามาสอนโหลดกันนะครับวิธีการโหลดนะครับ
วิธีการโหลดนะครับแอป apowermirror นะครับก็ผู้ชมเนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยอินดี้อยากจะโหลดแบบโดยกดพิมพ์เองเนี่ยก็กดตามผมนะครับ นี่ครับ apowermirror นะครับก็จะอยู่อันแรกเลยนะครับกดเข้าไปนะครับนี่นะครับก็จะขึ้นมาเป็นหน้าอย่างนี้นะครับเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับตรงนี้มีอยู่ภาษาอังกฤษนะครับไม่มีภาษาไทยนะครับแอปตัวนี้แล้วกด install ไปเลยนะครับ พอ install เสร็จแล้วนะครับเรากด Open Now ได้เลยนะครับนี่นะครับสำหรับใครที่จะใช้ตัวที่มันไม่มีลายน้ำเนี่ยก็สามารถซื้อเป็น VIP ได้นะครับแต่เราจะไม่เอานะครับเราแค่นี้พอแล้วนะครับก็ตัว VIP เนี่ยสามารถดันภาพได้ชัดกว่านี้นะครับบอกเลยว่าดันภาพได้ชัดกว่านี้แต่เราเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะนะครับวิธีการต่อไปนะครับให้เราเปิดโทรศัพท์เราขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปเช่นเดียวกันนะครับใน Play Store นะครับมีเหมือนกันนะครับโหลดใน Play Store นะครับจากนั้น เรากดเข้าแอปในโทรศัพท์ฮะกดเข้าแอปปุ๊บนะครับในแอปหน้าตาก็จะเป็นประมาณที่ผมขึ้นให้ข้างจอนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับให้เป็น Wi-Fi วงแลนเดียวกันนะครับจากนั้นให้เรากดคำว่า Mirror นะครับ มันก็จะทำการค้นหานะครับตัวเครื่องที่เราเปิดโปรแกรมเดียวกันอยู่นะครับมันก็จะขึ้นมาว่ามีเครื่องไหนที่เปิดโปรแกรมนี้บ้างนะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นมานะครับนี่เป็นของเครื่องเดสก์ท็อปนะครับต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วกดปุ๊บเข้าไปนะครับจากนั้นมันจะขึ้นถามว่าให้เราเนี่ยครับจะไป Mirror Phone PC Phone to PC กับ Mirror PC to Phone นะครับก็เราสามารถบังคับคอมได้นะครับผ่านไอตัวโปรแกรมนี้แต่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันยังไม่ดีนะครับมันยังมีความ delay แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นโทรศัพท์เราแคปหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยความ delay จะน้อยนะครับน้อยมากเดี๋ยวเรากดเข้าไปนะครับ Phone to PC นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับมันอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับเราสามารถเปิดเสียงเราผ่านคอมพิวเตอร์ได้คือเราสามารถ พูดใส่ไมค์ตรงนี้นะครับนี่ได้ยินเสียงไหมฮะเสียงก็จะเข้านะครับแต่มันจะมีความ delay เล็กน้อยนะครับทำให้แบบ นิดนึงนะครับแต่เสียงเกมไม่ได้เข้านะครับ เข้าแค่ไมค์เสียงเกมไม่ได้เข้านะครับประมาณนั้นนี่ฮะความ delay ก็ มีนะครับแต่มีน้อยนะครับจากนั้นนะครับภาพมันยังไม่ชัดนะครับสังเกตดูว่าที่จอเนี่ยภาพมันยังไม่ชัดแล้วก็มีลายน้ำด้วยนะครับวิธีการแก้ลายน้ำเนี่ย นะครับให้เราเปิด OBS ขึ้นมานะครับ กดเพิ่มหน้าจอหน้าต่างดำๆอย่างนี้นะครับแล้วกดบวกนะครับกดคำว่า Game Capture นะครับนี่ Game Capture กดตกลงนะครับแล้วกดอันกลางนะครับปุ๊บจากนั้นกดคำว่า Power Mirror นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับจากนั้นเราเข้าแอปอะไรก็ได้ที่เป็นแนวนอนนะครับนี่สังเกตว่ามันจะไม่เต็มจอนะครับให้เราเลื่อนลากให้มันเต็มจอ ปุ๊บเต็มจอเรียบร้อยนะครับแล้วแต่ resolution จอเราด้วยนะครับว่าจอเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนี่จากนั้นเรากดเปลี่ยนภาพปุ๊บคราวนี้ก็จะเต็มจอแล้วฮะ เห็นไหมฮะคราวนี้มันก็จะเต็มจอ คราวนี้เราก็จะเต็มจอแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเรากดออกมันก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือแคปเสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับยังไม่พอใจสำหรับภาพที่มันยังชัดไม่พอนะครับวิธีการทำให้ชัดกว่านี้อีกนิดนึงได้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ปรับเป็น60เฟรมนะครับทำให้มันลื่นขึ้นนิดนึงไม่มากก็น้อยนะครับก็กดตรงคำว่าเฟืองตรงเฟืองนี้นะครับปุ๊บ กดคำว่า display setting นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี max FPS นะครับเราสามารถปรับได้สูงสุดคือ60เฟรมนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับให้เป็นโหมด dark ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบโหมดมืดๆนะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้ high speed mode อะไรก็ยังไม่แนะนำว่าให้ไปปรับนะครับเพราะว่ามันทำให้เหมือนภาพมันแตกอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ปรับได้สูงสุดของผมเป็น 1080 นะครับก็อาจจะเป็นแล้วแต่เครื่องด้วยว่าเครื่อง ของท่านผู้ชมแรงขนาดไหนนะครับ ปรับได้สูงสุดขนาดไหนอาจจะเป็นเครื่องด้วย พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดเราใช้เน็ตนะครับ เน็ตเป็น5 GHz เนี่ยจะทำให้ delay น้อยลงนะครับ ตรงนี้ผมใช้ 2.4 อยู่นะครับ นี่จะใช้เป็น 2.4 อยู่นะครับ5 GHz จะทำให้ delay น้อยลงอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้ delay เดี๋ยวเราเสียบสายเสียงเข้าไปนะครับ บางคนบอกว่าเสียบแล้วทำไมเสียงยังไม่เข้านะครับ วิธีการแก้นะครับก็คือให้เรานะครับไปตั้งค่าในเครื่องก่อนนะครับ ปกติเครื่องเนี่ยถ้าเกิดเราเสียบ line in เข้ามาเนี่ย มันจะยังไม่มีมันยังปิดกราฟเสียงให้เราอยู่นะครับ เราต้องไปเปิดมันก่อนนะครับก็วิธีการเปิดเนี่ยเข้าไปที่คำว่าเสียงตรงเสียงเนี่ยคลิกขวานะครับ กดอันแรกสุดนะครับ เปิดการตั้งค่าเสียงนะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่าแผงควบคุมเสียงนะครับ ตรงนี้ มันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ กดคำว่าการบันทึกนะครับ มันจะขึ้นคำว่า line in ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ขึ้นเนี่ย ก็คือท่านผู้ชมยังไม่ลง driver นะครับ ท่านผู้ชมต้องไปลง driver ก่อนนะครับ พอลง driver แล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ นี่ระดับนะครับ ปกติมันจะอยู่ที่0ให้เราเลิกเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาให้ถึง100เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับในหน้าต่าง OBS เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะครับคำว่า line in นะครับ เราก็ต้องไปเพิ่มใน OBS อีกนะครับ กดคำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็กดคำว่าเสียงนะครับ จากนั้นก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ มันก็จะมีคำว่า desktop audio desktop audio 2 นะครับ ไมค์นะครับ ไมค์2ไมค์3ไมค์4นะครับ เราเพิ่มอันที่ไมค์2จากนั้นกดคำว่า line in นะครับ นี่ แล้วกดนำไปใช้นะครับ กดตกลง นี่ครับ เสียงจาก line in ก็จะเข้ามาแล้วครับ ด้านล่างเห็นไหมฮะ จากนั้นเราจะได้ยินเสียงอย่างไรนะครับ ให้เสียงมันออกหูฟังเราด้วยนะครับ ก็คือเราใช้หูฟังคอมนะครับ หูฟังคอมตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องไปต่อหูฟังที่โทรศัพท์แยกนะครับ ก็วิธีทำนะครับ เรากดที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่า Advanced ตรงนี้นะครับ อันล่างสุดนะครับ จากนั้นเลือกคำที่ไมค์2นะครับ หรือตัว Line in เนี่ย ให้เรากดคำว่า Monitor and Output นะครับ จากนั้นเสียงจากโทรศัพท์เนี่ยก็จะเข้าทั้ง Monitor แล้วก็ Output พร้อมๆกันนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยเสียงมันซ้อนกันอย่างนี้นะครับ บางเครื่องมันไม่เป็นนะครับ บางเครื่องมันเป็น ถ้าเกิดเสียงมันซ้อนกันอย่างนี้แสดงว่า 2 เสียงกำลังซ้อนกันอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเสียงมันจะตีกันนะครับ ระหว่าง audio กับตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับเรากด advanced เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนมาเป็นคำว่า monitor away นะครับ แล้วก็ mute output นะครับ คราวนี้เสียงก็จะดังที่ตัว desktop นะครับ คราวนี้เสียงมันจะไม่ตีกันแล้วนะครับ เพราะว่าตัวคำว่าตัวไมค์เนี่ยมัน mute ไปแล้วนะครับ แต่มันจะดังใส่หูฟังเรา แล้วก็จะดังผ่านเดสก์ท็อปด้วยนะครับ อาจจะไม่เข้าใจ แต่ท่านผู้ชมต้องลองทำดูแล้วมันจะเข้าใจเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชมว่าเสียงเนี่ยจะดังไม่มีการซ้อนกันนะครับ ถ้าเกิดเราไปเปิดข้างล่างนะครับ เปลี่ยนข้างล่างเป็นคำว่า Monitor and Output นะครับ เสียงจะตีกันนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ๊บ สังเกตดูว่าเสียงจะตีกัน 2 เสียงนะครับ ดังเหมือนตีกันนะครับ เสียงมันตีกันอยู่ 2 เสียงนะครับ นั่นแหละฮะคือการที่มันซ้อนกันนะครับ เราก็กดคำว่า monitor and out monitor away นะครับ mute output นะครับ คราวนี้เสียงก็จะดังแค่ตัว desktop audio นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพูดไม่ถูก <laughs> นะครับ คราวนี้เราก็จะสามารถสตรีมได้แล้วนะครับ จากนั้นนะลองเข้าเกมดูนะครับ นี่ฮะ คราวนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ภาพฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นภาพที่อ่ะเดี๋ยวผมปรับปุ๊บอ่ะคราวนี้ภาพที่ดูอยู่นะครับ ก็จะเป็นภาพออกสตรีมสดๆนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพก็จะคมชัดนะครับ เพราะว่าเป็นภาพ 1080p นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยเราก็ต่อไมค์ปกติเลยนะครับ มันก็ขึ้นที่ปกติของ OBS มันก็ขึ้นที่ไมค์อยู่แล้วนะครับ นี่ไมค์ and AUX นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนที่เราเพิ่มมาก็คือคำว่า ไมค์ AUX 2 นะครับ คราวนี้เสียงมัน ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหลักการอะไร เสียงมันจะดันไปออกที่ Desktop ด้วยนะครับทำให้เสียงมันซ้อนกันนะครับ วิธีการเนี่ยเราก็คือเมื่อกี้นะครับ mute นะครับ mute เสียงของตัว Line In นะครับ ให้มันดังเฉพาะหูฟังเรา ซึ่งไอตัวคำว่าหูฟังเนี่ยมันก็ดัน sync กับไอ Desktop Audio นะครับทำให้เสียงมันออกที่ Desktop Audio ไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้อง mute นะครับ ให้มันดังแค่หูฟังเราไม่ดังออกสตรีมนั่นเองนะครับ อาจจะไม่เข้าใจแต่ต้องขออภัยนะครับ ไม่รู้จะอธิบายไงละอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูนะว่าเสียงตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้ OBS มันจะดังออกซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมก็ได้ยินซ้ายขวาด้วยนะครับ นี่เราใส่หูฟังเสียงเราก็ได้ยินซ้ายขวาด้วยนะครับถ้าเกิดเราใช้เป็น XSplit เนี่ย เสียงมันจะดังเป็นโมโนนะครับ มันจะไม่ออกซ้ายขวานั่นเองนะครับ แล้วก็มีบางคนนะครับถามว่าทำไมเราไม่ต่อเป็น USB นะครับ คอมบางเครื่องเนี่ยถ้าเกิดเราต่อ USB ผ่านโทรศัพท์นะครับ ต่อ USB ผ่านโทรศัพท์แล้ว เราเอาไอ้แจ็คเนี่ยไอ้ตัวแจ็คเนี่ยนะครับ ไปต่อผ่านคอมนะครับ มันจะทำให้เสียงเนี่ยมีเสียงจี่นะครับ มีเสียงจี่เหมือนเสียงช็อตนะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราต่อ AUX เนี่ยเข้าคอมนะครับ แล้วเราต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ แล้วเราเสียบสายชาร์จกับหัวชาร์จของแท้เนี่ยเสียงจะไม่ออกจี่นะครับ มันจะไม่มีเสียงจี่เลยนะครับ เพราะว่าหัวชาร์จมันดีอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ มาดูทดสอบความลื่นนะครับ ความกระตุกนะครับเดี๋ยวเราปรับภาพให้สูงเลยแล้วกันนะครับ นี่ HD ปกติผมจะปรับแค่ D นะครับ เพราะว่าเกมส่วนมากเราก็ไม่ได้ชมภาพสวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เครื่องท่านผู้ชมด้วยว่ามัน lag หรือเปล่า ถ้าเกิดเครื่องท่านผู้ชม lag เกมก็ lag นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีมันอาจจะซีดฝ่าจอนิดนึงนะครับ ฝ่าจอโทรศัพท์นิดนึงนะครับมันอาจจะซีดฝ่าหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วิธีการแก้นะครับทำให้สีเนี่ยเท่าๆกับสีจอเนี่ยนะครับมีวิธีแก้อยู่นะครับให้เรานะครับกดตรงคลิกขวาตรงคำว่า Game Capture นะครับจากนั้นให้กดคำว่า Filter นะครับตรงนี้นะครับตรงคำว่า Filter เนี่ยก็จะมีให้ปรับนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเราจะปรับตรงคำว่า Color นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันก็สามารถเพิ่มนะครับเพิ่มแกมมาลดแกมมานะครับก็ทำให้ภาพเนี่ยดู สีสดขึ้นนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ลองปรับดูนะครับนี่ นี่นะครับจะสดฝาจอโทรศัพท์แล้วตอนนี้ <laughs> สี นี่แล้วก็เพิ่มได้นะครับว่าจะเอาประมาณไหนนะครับให้ชัดประมาณไหนนี่ประมาณนี้นะครับสีก็จะสดขึ้นแล้วนะครับสังเกตดูนะครับ สังเกตดูว่าเราหันไปทางไหนเสียงก็จะดังนะครับนี่เช่นตอนนี้เสียงอยู่ทางด้านขวาของเรานั่นเองนะครับมันก็จะดังด้านขวาของเราถ้าเกิดท่านผู้ชมใส่หูฟังเนี่ยนะครับ ลั่นอีกแล้ว ไม่มีแหลกนะครับ นี่ครับตอนนี้เป็น60เฟรมนะครับ อ้าวท้าปืนว่ะโอ้ผมมี6นัดชิบหายแล้ว เอาดิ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 เฮ้ยมาดิมาดิโจะโจะ ดื่มน้ำแป๊บ อย่าเบิ้ง โจะโจะเรียบร้อย สีก็จะสดฝ่านะครับอาจจะสด ขวานิดนึงนะครับแล้วก็ไปปรับเอานะครับว่าจะเอาสีประมาณไหนนะครับแล้วก็วิธีที่เราจะปิดนะครับการแจ้งเตือนนะครับผมบอกเอาไว้นะครับเมื่อตอนต้นนะครับวิธีปิดเนี่ยปิดยังไงนะครับก็โทรศัพท์ของเราเนี่ยจะมีโหมดเกมนะครับผมขออนุญาตกดออกก่อนนะครับ โทรศัพท์เราก็จะมีโหมดเกมโหมดเกมนั่นเองนะครับให้เรากดเข้าไปในโหมดเกมของเรานะครับแต่ละเครื่องเนี่ย วิธีการปิดข้อความเนี่ยเราก็เข้าคำว่า Game Space นะครับหรือว่าเครื่องใครเนี่ยก็จะมีโหมดเกมของตัวเองนะครับสังเกตดูด้านล่างนะครับมันจะมีให้ปิดข้อความเห็นไหมฮะ นี่ครับข้างล่างจะมีให้ตั้งค่านะครับของโหมดเกมของแต่ละคนเนี่ยนี่จะมีการว่าปิดการแจ้งเตือนปฏิเสธสายปิดการ เรียกเข้าและป้ายประกาศนู่นนั่นอนุญาตการเข้าและแจ้งเตือนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะกดได้เลือกได้นั่นเองนะครับก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีข้อความมาก่อกวนนะครับก็อาจจะมีเล็ดลอดมามั่งนะครับมีข้อความของตัว message นะครับ message อาจจะเล็ดลอดมาได้นะครับแต่ข้อความที่ส่งมาผ่าน เบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยไม่เล็ดลอดมาแน่นอนนะครับก็คือใครจะส่ง OTP มาเนี่ยไม่มีทางขึ้นของเรานะครับก็ลองปรับเล่นๆดูนะครับลองปรับเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลองทดสอบก่อนออกจริงนะครับก่อนออกสตรีมจริงนะครับให้ทดสอบก่อนนะครับส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าการตั้งค่า OBS เนี่ยตั้งค่ายังไงนะครับ ก็ตั้งค่าตามผมเลยก็ได้นะครับตรงคำว่าสตรีมเนี่ยถ้าเกิดเราจะสตรีมแพลตฟอร์มไหนเราก็เลือกแพลตฟอร์มนั้นนะครับวิธีสตรีมแบบขั้นพื้นฐานเนี่ยวิธีสตรีมแบบขั้นพื้นฐานเนี่ยผมได้สอนไว้ที่ตัว i <laughs> ไม่ใช่ผมไม่ได้สอนไปแล้วนะครับ กดที่ตัว i ด้านบนนะครับ ก็จะไปดูได้นะครับว่าสตรีม วิธีสตรีมยังไงนะครับ แต่ตอนนั้นผมสอนไปที่แค่ YouTube นะครับส่วนใครสตรีม Facebook เนี่ยเดี๋ยวสอนให้ตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาที่ Facebook นะครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับ ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับให้เรากดตรงจุด3จุดนะครับ กดคำว่าถ่ายทอดสดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับให้เลือกนะครับคำว่า Key Stream นะครับนี่ Key Stream จากนั้นมันก็จะขึ้น key ตรงนี้มานะครับให้เราก๊อปทั้งหมดนะครับ กดคัดลอกนะครับ แล้วก็มาวางในช่องตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ด้วยนะครับ ประมาณนี้ส่วนการ output นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง เนี้ยตอนแรกนะครับข้างบนจะเป็นตัว S นะครับ ให้เราปรับเป็น Advanced นะครับ แล้วก็ตรงคำว่า encoding เนี่ย แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ บางเครื่องเนี่ยการ์ดจอแรงแต่ CPU ไม่ค่อยแรงมาก บางเครื่องก็ CPU แรงมากแต่การ์ดจอกากนะครับ เช่นเครื่องผมนะครับการ์ดจอผมกากนะครับ ก็จะใช้เป็น encode 264 นะครับก็เป็นใช้ตัว CPU นะครับในการประมวลผลนั่นเองนะครับ แต่เกิดเป็นข้างล่างก็จะเป็นการ์ดจอนะครับ ก็ลองเลือกอยู่ตรง x264 ตรงผมปรับไม่ได้นะ เพราะว่าใช้ OBS อัดคลิปอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ resolution output เนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ปรับเนี่ยมันก็จะเอาตามขนาดจอเรานั่นเองนะครับ ความชัดขนาดจอเรานะครับ ส่วน bitrate นะครับ ให้เราปรับสูงๆไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดเน็ตบ้านเราแรงเนี่ยปรับสูงๆได้สบายนะครับ ถ้าเกิดเน็ตบ้านเราไม่ค่อยแรงเนี่ยก็ตามที่เขา fix มาให้นะครับ2,500นะครับ record นะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่จะอัดคลิปนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้การ์ดจอในการอัดนะครับ H264 นะครับ เป็นของ NVIDIA นะครับ ตรงนี้เราปรับเป็นคำว่า MP4 ด้วยนะครับ MP4 นะครับ จะทำให้เราเอาไปเข้าโปรแกรมตัดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าเสียงกับ buffer เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงคำว่าเสียงก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับว่า เป็น ไมค์นะครับ audio ให้เพิ่มเป็น line in เข้าไป 1 ตัวนะครับ ก็จะทำให้เสียงจาก line in เนี่ยเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วนวิดีโอตรงนี้นะครับ ปรับตามขนาดจอเรานะครับ ด้านบนเนี่ย2ตัวเนี่ยนะครับ ส่วนอันล่างสุดเป็น เฟรม FPS นะครับ ก็เราปรับ สูงเนี่ยก็ทำให้ภาพลื่นขึ้น ยิ่งปรับต่ำภาพก็ยิ่ง กระตุกนะครับ แต่เกิดเครื่องใครเนี่ยปรับสูงแล้วกระตุกก็ลองลดลงมาทีนิดทีนิดทีนิดแล้วลองทดสอบดูว่าตรงไหนมันลื่นสุดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีข้อสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามไปที่ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้รายการนี้เราต้องขอลาไปก่อนยืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
Comes and goes. My weakness comes and goes.